พู่พู่อ่อง มหาสิทธาแห่งเมืองม่าน ไปฟังเรื่องราวของพู่พู่อ่อง ที่ประชาชนคนพม่าหรือคนม่าน ต่างยกย่องบรมครูท่านนี้ ว่าเป็นบุคคลเหนือโลก มีอายุยืนยาวเป็นกัปเป็นกัลป์ พู่อ่องสุดยอดบรมครูแห่งเมืองม่าน ผู้ได้รับการนับถือสูงสุดท่านหนึ่ง โดยยกย่องว่าท่านเป็นมหาสิทธา ผู้สำเร็จทางจิตชั้นสูง มีกายมีใจเป็นทิพย์ สำเร็จวัชระกาย มีอายุยาวนานนับได้เป็นกัป ค่ากัปที่กล่าวถึงนี้ไม่ใช่ว่ามี100 ปี หรือ1,000 ปี แต่เป็นจำนวนปีที่ประมาณไม่ได้ ท่านอุปมาไว้ว่า ดุจเขาพระสุเมรุที่สูงเสียดฟ้า นำผ้าทอด้วยใยบัวละเอียดอ่อนดังหมอก มาลูบเขานั้นปีละหนึ่งครั้ง จนกว่าเขานั้นจะราบเรียบเสมอดิน นั่นแหละ จึงเป็นเวลาประมาณได้หนึ่งกัป ความยาวนานนั้น คงนับได้เป็นล้านล้านปี กว่าที่เขานั้นจะราบเรียบได้ด้วยผ้าทอใยบัว จากการอุปมาคำว่ากัปดังกล่าว คงพอรู้อานุภาพหรืออิทธิบาทฌานของท่านพู่พู่อ่อง ว่าสุดยอดเพียงใด นอกจากท่านจะสำเร็จซึ่งฌานสมาบัติสูงสุดแล้ว ท่านยังสำเร็จปัทมสิทธิวิชา และการเล่นแร่แปรธาตุ สำเร็จปรอทกายสิทธิ์ อันเป็นวัตถุธาตุที่ทรงฤทธิ์ยิ่งกว่าเหล็กไหล เชื่อกันว่าปัจจุบัน ท่านอยู่ที่บุพเพวิหทวีป อันเป็นแดนลับแลลี้ลับ ท่านจะมีอายุยาวนานนับกัป เพื่อรอคอยพระศรีอริยเมตไตร เมื่อพู่พู่อ่องและคณะผู้เป็นอมตะฟังธรรมจากพระศรีอริยเมตไตร ก็จะพากันอนุโมทนาสาธุ ได้ดวงตาเห็นธรรม เข้านิพพานในพระศาสนานั้นในบันดล บรมครูพู่พู่อ่องอาจไม่ใช่ท่านแรกที่สำเร็จเป็นมหาสิทธา แต่ท่านนับเป็นบุคคลสำคัญและนับได้ว่า เป็นต้นสายแห่งวิชามหาปัทมสิทธิ ตลอดจนสุยยินจอ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะบทบาทของท่าน ที่สำคัญคือเป็นผู้ช่วยชีวิตพระโพธิสัตว์จยามินให้รอดพ้นจากการถูกประหาร สั่งสอนเจ้าสัจจยามินจนสำเร็จ คัมภีร์มหาปัทมสิทธิ จนเจ้าสัจจยามินกลายเป็นมหาสิทธาโพธิสัตว์ที่สำคัญ และเป็นครูบาอาจารย์ต้นสายแห่งซุยยินจอในที่สุด ความสำเร็จของเจ้าสัจจยามิน ก็ด้วยเพราะพู่พู่อ่องนี่เอง เรื่องราวของพู่พู่อ่องเป็นเรื่องที่โด่งดังในพม่ากะเหรี่ยง ไทยใหญ่ และมอญมาทุกยุคทุกสมัย ท่านเปลี่ยนแปลงรูปกายของตนได้ตามปรารถนา ปรากฏร่างเป็นเด็ก เป็นคนชรา เป็นเสือได้สารพัด ล่องหนหายตัว ย่นระยะทางได้ตามปรารถนา หรือจะไปไหนมาไหนด้วยฌานสมาบัติ เพียงแค่เหยียดแขนคูขาก็ไปถึงณสถานที่นั้นด้วยพลังจิตตานุภาพ แม้ว่าเรื่องราวของพู่พู่อ่องจะโด่งดังมาหลายยุคหลายสมัย แต่กษัตริย์พม่า ที่มีโอกาสได้ชมบารมีพู่พู่อ่องมากที่สุด คงเป็นบาเยงนอง หรือบุเรงนองผู้ชนะ10ทิศมหากษัตริย์ของชาวพม่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ในสมัยบุเรงนองขึ้นเป็นกษัตริย์ เมื่อตอนฉลองเจดีย์ชเวดากอง พระองค์ประสงค์ทำยอดเจดีย์หุ้มทองประดับเพชร แต่เมื่อทำแล้วหาผู้ใดเอายอดไปเสียบไม่ได้ จนกระทั่งประกาศในแผ่นดินว่า ผู้ใดสามารถเอายอดเจดีย์ขึ้นไปเสียบได้ จะยกแผ่นดินครึ่งหนึ่งให้ ปรากฏพู่พู่อ่องมาอาสา เมื่อถึงเวลาท่านก็เหาะลอยขึ้นไป นำยอดเจดีย์ไปประดิษฐานได้อย่างสบายๆ พร้อมกับจานหัวใจพระคาถา สตะปวะ ลงบนยอดพระเจดีย์ด้วย บุเรงนองยกถวายแผ่นดินครึ่งหนึ่งตามสัญญาให้กับพู่พู่อ่อง แต่แล้วพู่พู่อ่องก็ยกแผ่นดินคืนให้บุเรงนอง พร้อมกับให้บุเรงนองตั้งสัตย์สัญญาว่า จะช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบไปนานเท่านาน จะช่วยทนุบำรุงวัดวาอาราม พระเจดีย์ร้างให้กลับมาดีดังเดิม บุเรงนองให้สัญญาพร้อมทั้งยกพู่พู่อ่องให้เป็นมหาราชครู ยกให้เป็นอาจารย์องค์เอกของพระองค์ นอกจากนี้ บุเรงนองยังได้สร้างพระขึ้น เพื่อบรรจุเจดีย์เป็นการสืบพระพุทธศาสนาขึ้นอีกด้วย โดยเรียกว่า พระยอดขุนพลบุเรงนอง ในการนี้พู่พู่อ่องยังได้สร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิไว้องค์หนึ่งด้วย ประดิษฐานอยู่ด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ชเวดากอง ถ้าใครไปกราบนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง หาโอกาสไปกราบไปขอพรพระพุทธรูปองค์นี้ เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ใครขอพรเรื่องใดก็จะประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ นอกจากนี้ แม้ท่านมหาเถระคันช่อง ผู้เป็นอาจารย์ของบุเรงนอง และเป็นพระอาจารย์ท่านสำคัญของสมเด็จพระนเรศวร ก็มีโอกาสศึกษาตำราของพู่พู่อ่อง ซึ่งท่านก็ได้นำความรู้ด้านการทำประคำและเม็ดยา มาสร้างเครื่องมงคล ถวายสมเด็จพระนเรศวร อย่างวิชายาจินดามณี ก็มาจากคัมภีร์ปัทมสิทธิเช่นกัน ผู้ที่ทำขึ้นเป็นครั้งแรก ก็คือมหาเถระคันช่อง ซึ่งองค์ท่านเป็นพระชาวมอญที่ปรากฏเกียรติคุณทางด้านพระกรรมฐาน และวิทยาคม จนเป็นที่เลื่องลือของชาวไทยและพม่า ในปัจจุบันนี้ เรื่องราวของพู่พู่อ่องยังคงเป็นตำนานที่มีชีวิต ชาวพม่า มอญ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ ตลอดจนชาวไทย ยังคงให้ความเคารพศรัทธาพู่พู่อ่องไม่เสื่อมคลาย มีแต่จะเพิ่มความศรัทธามากขึ้น ขยายวงผู้ศรัทธาให้กว้างขวาง นี่ก็เป็นพระบารมีของพู่พู่อ่อง ที่แสดงปรากฏมาตลอดทุกยุคทุกสมัย ที่สำคัญคือด้วยความศรัทธาที่ว่า บรมครูพู่พู่อ่องนั้น เป็นอมตะยังคงดำรงสังขารอยู่ ดังนั้นทุกความคิดคำอธิษฐานที่ทุกคนระลึกถึงท่าน ท่านจะทราบด้วยทิพยญาณและพิจารณาบุคคลผู้นั้น เพื่อแผ่เมตตาช่วยเหลือด้วยเดชะปาฏิหาริย์ของท่าน มหาสิทธาพู่พู่อ่อง นับเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดี ศีลที่บริสุทธิ์ สมาธิที่มั่นคง และปัญญาญาณที่เหนือโลก นอกจากนี้ มหาสิทธาพู่พู่อ่อง จึงนับเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ทั้งทางโลก ทางธรรม ความบริบูรณ์ถึงพร้อมด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ เรื่องราวตำนานของพ่อครูทั้ง10ของเมืองม่านหรือพม่านั้น หลายคนให้ความสนใจมาก ทั้งนี้เพราะเรื่องราวของท่านลึกลับ และมากด้วยปาฏิหาริย์ไม่แพ้เรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดรของไทยเรา ทุกวันนี้ชาวพม่ายังเชื่อกันว่า พ่อครูทั้ง10นั้นยังมีชีวิตอยู่ และคอยทำหน้าที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา และรักษาเมืองพม่า ให้รอดปลอดภัยมาทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเกิดเหตุคราวคับขันอย่างไรแล้ว ท่านทั้ง10ก็จะเนรมิตกายออกจากป่ามาสู่เมือง เพื่อโปรดผู้ทุกข์ผู้ยากอยู่เสมอ ก่อนเข้าเรื่องของพ่อครูท่านต่อไป จะขอทำความเข้าใจเรื่องนัดของเมืองพม่ากันก่อนนะครับ คำว่านัดหมายถึงผี ซึ่งชาวพม่าเรียกว่านัด นัดของพม่าที่บูชากันอยู่ทุกวันนี้ ก็หมายถึงผีที่ทำหน้าที่คุ้มครองปกปักรักษาบ้านเมือง โดยนัดนั้นแบ่งเป็นสองจำพวกคือ เทวดาอย่างหนึ่ง และผีตายโหงอย่างหนึ่ง นัดที่เป็นเทวดาก็เช่นพระอินทร์ ส่วนนัดที่เป็นผีตายโหงนั้นมีหลายตน ทำไมจึงเป็นผีตายโหง เรื่องนี้ก็เพราะว่าผู้ที่ตายในการศึกสงครามประการหนึ่ง ถือว่าเป็นวีรบุรุษ รักษาประเทศชาติ สมควรยกให้เป็นผีเมือง อีกประการหนึ่ง คือผู้ที่สิ้นด้วยโศกนาฏกรรม ทั้งๆที่เป็นคนดีก็สมควรยกย่อง ให้เป็นผีบรรพบุรุษ ทำหน้าที่คอยคุ้มครองลูกหลาน คนดีมีศีลธรรมเช่นกัน ดังนั้นผีนัดจึงเป็นผีที่มาจากนักรบ และมาจากคนดี แต่แล้วกลับตายร้ายจึงถูกยกย่องขึ้นเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่านัดนั่นเอง ในส่วนของพ่อครูทั้ง10ถูกแยกออกจากนัด เรียกว่าสิทธาหรือผู้สำเร็จ มีฐานะสูงส่งกว่านัด ทั้งมีฤทธิ์ตบะเดชะสูงส่งกว่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย อย่างเทียบเคียงกันไม่ได้เลย ดังว่ามานี้คงรู้ถึงความแตกต่างระหว่างนัดและสิทธาทั้ง10หรือพ่อครูทั้ง10แห่งเมืองม่านกันแล้วว่าแตกต่างกันอย่างไร ตามตำนานนั้นกล่าวไว้ว่า พ่อครูพู่พู่อ่องและพ่อครูโพมินคอง ต่างก็เคยทดสอบฝีมือกัน ปรากฏว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะ เป็นยอดฝีมือด้วยกันทั้งคู่ พ่อครูพู่พู่อ่องผู้เป็นยอดวิชา จึงยกให้พ่อครูโพมินคองเสมอด้วยกับตน เป็นสหายธรรมอันรักกันยิ่ง และเป็นที่มาที่ทำให้คนเมืองม่านนั้น ต่างวาดภาพหรือตั้งรูปเคารพของทั้งสององค์ไว้คู่กันเสมอ ปัจจุบันเชื่อว่า ทั้งพ่อครูพู่พู่อ่อง และพ่อครูโพมินคอง ต่างเป็นผู้ได้กายวัชระเป็นอมตะไม่มีวันตาย ท่านทั้งสองจะมีอายุยืนยาวเท่าไหร่ก็ได้ ตามปรารถนา แม้จะอยู่คู่ฟ้าคู่ดินก็สามารถทำได้ เพราะสำเร็จกายสิทธิ์ชั้นสูงสุด มีอายุยืนยาวประดุจเทพเจ้าเหล่าพระพรหมผู้เรืองฤทธิ์ ทั้งนี้พ่อครูทั้งสอง ต่างพำนักอยู่ที่บุพเพวิหทวีป อันเป็นทวีปมงคลเป็นแดนลับแล โดยมีเขาโปปาเป็นทางเชื่อมมิติ ด้วยเหตุนี้ ผู้ใดที่เข้าสมาธิฌานได้อุปจารสมาธิ อาจนั่งทางในมองเข้าไปในเขาโปปา ก็อาจได้เห็นเหล่าบรมครูผู้เรืองฤทธิ์มีชีวิตเป็นอมตะได้อย่างน่าอัศจรรย์ จากตำนานและความเชื่อของชาวเมืองม่านหรือเมืองพม่า ที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นหลายชั่วอายุคน ได้กล่าวไว้ว่า บรมครูพู่พู่อ่อง ท่านเป็นชาวไทยใหญ่ สุดยอดปรมาจารย์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุ มีฤทธิ์มาก สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ วาจาศักดิ์สิทธิ์รักสันโดษ เดินสายพระโพธิสัตว์ และยังเป็นหนึ่งในครูทั้ง10สายวิชาปัทมสิทธิ หรือวิชาสายยาแดง ซึ่งเป็นวิชาที่มีมาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยมอญ ที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองในเมืองมอญ ก่อนจะมีพม่า คำว่าพม่า เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ เป็นผู้รวบรวมดินแดน จนเป็นพม่ามาจนถึงทุกวันนี้ และพ่อครูเป็นต้นสาย เป็นอาจารย์ของพ่อครูท่านอื่นๆต่อมา ท่านสำเร็จวิชาธาตุสี่ สามารถควบคุมธาตุน้ำดินไฟลมได้อย่างเด็ดขาด นับเป็นผู้วิเศษแห่งเมืองมอญ ที่พระเจ้าบุเรงนองนับถือสุดหัวใจ บัลลังก์ที่บุเรงนองนั่งว่าราชการทั้งสองข้าง จะแกะสลัก รูปพญาแมลงผู้คำ เฝ้าระวังรักษาอยู่ เป็นบัลลังก์ที่พ่อครูพู่พู่อ่องสร้างและบรรจุพญาแมลงผู้คำ8คู่ หากบุเรงนองจะไปรบที่ใด จะนั่งบัญชาการณบัลลังก์นี้ จนชนะทั่วทั้ง10ทิศ จึงถือได้ว่าเป็นสัตว์คู่บารมีที่ช่วยบุเรงนองรักษาเมืองพม่าไว้ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแมลงผู้คำแกะ ที่เล่นหาอยู่ทุกวันนี้ บรมครูพู่พู่อ่อง ท่านเป็นอาจารย์ท่านมหาโอสถวิชา พ่อครูท่านที่10บางคติความเชื่อของชาวพม่า ว่าเป็นพระมหาเถระคันชอง ที่มีศักดิ์เป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าบุเรงนอง และสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งท่านนี้ นำเรื่องของการทำประคำและยาจินดามณีมาเผยแพร่ในไทยและพม่า ตำนานเรื่องบรมครูพู่พู่อ่อง เล่าสืบต่อกันมาว่า ท่านได้รับคัมภีร์วิเศษเป็นพระเวทวิชาอาคม ที่จารึกลงบนแผ่นทอง ท่านได้ศึกษาคัมภีร์เล่มนี้ และเดินจาริกไปที่ต่างๆจนสำเร็จวิชาในที่สุด เล่ากันว่าในขณะที่ท่านเดินจาริกแสวงหาความรู้นั้น ท่านเคยจาริกไปที่เมืองชมพูทวีปคืออินเดียในปัจจุบัน และต่อมาไม่นาน พ่อครูพู่พู่อ่องสำเร็จซึ่งฌานสมาบัติ และพระเวทวิเศษสำเร็จประหลอดธาตุอันวิเศษ ทำให้เป็นอมตะไม่มีวันแก่เฒ่า ไม่มีวันตาย ประกอบด้วยอิทธิฤทธิพิสดารยิ่งนัก บรรลุธรรมขั้นสูงสุด จากนั้นมาพ่อครูพู่พู่อ่องได้กลายเป็นผู้วิเศษที่ล่องหนหายตัวไปตามสถานที่ต่างๆ คอยดูว่าผู้ใดมีบุญวาสนา มีใจสุจริตก็จะไปโปรดสอนวิชากรรมฐาน และเล่นแร่แปรธาตุ เชื่อกันสืบมาตราบจนบัดนี้ว่า พ่อครูพู่พู่อ่องก็ยังคงมีชีวิตสังขารเป็นอมตะ ท่านอยู่ที่เขาโปปา แต่มนุษย์ทั่วไปมองไม่เห็น เพราะท่านอยู่อีกมิติหนึ่ง ซึ่งเหลื่อมซ้อนอยู่ ต้องได้อภิญญาตาทิพย์มองเข้าไปจึงเห็นท่านได้ ดังนั้นผู้ใดปรารถนาจะพบพู่พู่อ่อง ท่านว่าให้พึงเจริญพระกรรมฐาน จนได้ฌานสี่ ประกอบด้วยพรหมวิหารและคำสัตย์ มีศีลเป็นที่รักในใจ ท่านก็จะได้พบพ่อครูพู่พู่อ่องตามปรารถนา ที่สำคัญคือให้อธิษฐานถึงท่านเป็นประจำ จะประสบความสุขความเจริญ ในเรื่องโชคลาภ และในหน้าที่การงานอีกด้วย ตามประวัติเล่าไว้ว่า พู่พู่อ่องออกปฏิบัติบำเพ็ญพรตคราวแรก บรรพชาเป็นพระภิกษุ ต่อมาเห็นว่ามีข้อศีลสิกขามาก ทำให้เกิดความกังวลจึงลาสิกขาออกมา แล้วออกบวชเป็นผ้าขาว บำเพ็ญตนเป็นนักพรตฝ่ายฤาษีชีไพร ธุดงค์รอนแรมไปเรื่อย จนพบยอดเขาโปปา ภูเขานี้อยู่ระหว่างเส้นทางจากพุกาม จะไปมันดาเล จะมียอดภูเขาไฟอยู่ยอดหนึ่ง เป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับทำพวกพันนี้มาก ภูเขาโปปา เขาแห่งนี้เป็นภูเขาไฟเก่ามาก่อน เมื่อพู่พู่อ่องเห็นชัยภูมิที่ดีเป็นที่สัปปายะ จึงใช้เป็นที่บำเพ็ญพรต พร้อมๆกับใช้เป็นสถานที่ศึกษาเรื่องประหลอดสำเร็จ พู่พู่อ่อง ร่ำเรียนทางไตรเพทวิทยา ศึกษาเรื่องว่านยาและกายสิทธิ์ จนล่วงรู้ความเร้นลับของธรรมชาติ อย่างเหล็กไหลและประหลอดเป็นอย่างดี จึงทดลองดักประหลอดหมอก จากยอดเขา แล้วนำมาฆ่าด้วยว่านยาอันมีฤทธิ์ จากนั้นหุงด้วยวิทยาอาคม ผสมผสานพลังจิตขั้นฌานชั้นสูง ผลออกมาก็ได้ประหลอดวิเศษ เมื่ออมแล้วสามารถเหาะ ลอยไปยังสถานที่ใดก็ได้ การสำเร็จประหลอดนั้น พู่พู่อ่อง คงบรรลุธรรมไปพร้อมๆกัน คือสำเร็จซึ่งสมาบัติสูงสุด ด้วยเหตุนี้ ทำให้พู่พู่อ่องกลายเป็นนักสิทธิวิทยา ผู้มีชีวิตเป็นอมตะ ตามตำรานั้นกล่าวว่ามีอายุได้ยาวนานนับล้านปี หรือเป็นเวลาหนึ่งกัป ในตำนานของโลกแห่งความลี้ลับทางฌานสมาบัตินั้น ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชมีตบะฌานอันสูงส่ง จนสามารถมีอายุยืนยาวเป็นกัปได้นั้น มีอยู่หลายท่าน เช่นเรื่องราวของมหามุนีศิวะบาบา หรือบาบาจีแห่งเขาหิมาลัย ก็เป็นมหาโยคีที่มีอายุวัฒนะ อยู่คู่ฟ้าดิน หรือเซียนทั้ง8ของจีน ก็เป็นผู้มีอายุวัฒนะเช่นกัน หรืออย่างเรื่องราวของหลวงปู่สวงเทพเจ้าแห่งเขาพนมกุเลน ที่มีอายุยืนยาวกว่า500ปีในไทยเรานี่เอง หรือเรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่มีอายุยืนยาวเป็นหลายพันปี นอกจากนี้ ถ้าค้นคว้าในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา ก็มีเรื่องราวของพระปิณโฑละ ซึ่งมีอายุยืนยาวชั่วกัป ท่านจะมีอายุจนกว่าพระพุทธศาสนาจะเสื่อมสิ้นไป บัดนี้ท่านมีอายุได้ 2,500 กว่าปีแล้ว ดำรงธาตุขันธ์ด้วยอำนาจอิทธิบาทฌาน อยู่ณป่าหิมพานต์ริมสระอโนดาต อีกทั้งพระอุปคุตที่มีอายุยาวนานกว่า 2,000 ปี จำพรรษาอยู่ภายในเวียงวังพญานาค หรือที่สะดือทะเลนั่นเอง เรื่องราวของท่านเหล่านี้ ถูกบันทึกไว้ตามคัมภีร์ในแต่ละศาสนา ทั้งนี้เรื่องราวของพ่อครูพู่พู่อ่อง และพ่อครูโพมินคอง ทั้งพ่อครูอีก8ท่านในสายยาแดง หรือเรียกเต็มๆว่า สายปัทมสิทธินั้น ก็เป็นตำนานแห่งผู้มีอายุวัฒนะ ด้วยอำนาจแห่งฌานสมาบัติ และประหลอดวิเศษกายสิทธิ์ การกินว่านยามหาวิเศษ จึงสำเร็จทำให้เนื้อตัวเป็นทิพย์ ดินน้ำลมไฟ กาย วาจา จิต ล้วนเป็นทิพย์เป็นอมตะ วิชาเช่นนี้สามารถทำให้ร่างกายเนื้อตัวเป็นประดุจคลื่นพลังงาน อยู่พ้นแรงโน้มถ่วงของโลก และสามารถอยู่ได้โดยพ้นปัจจัยต่างๆของโลก เปรียบเสมือนเทพเจ้าที่อยู่ในโลกนี้ หากจะเข้าใกล้ท่านเหล่านั้น ก็คงต้องอาศัยการบำเพ็ญสมณธรรม จนบรรลุฌานสมาธิ จนสามารถจูนคลื่นความถี่จากจิตของเราให้เท่ากับท่านเหล่านั้น จึงจะสามารถเห็นสามารถติดต่อกับท่านเหล่านั้นได้อย่างสะดวก แต่หากยังไม่สามารถเข้าใกล้ ติดต่อท่านเหล่านั้นได้ก็คงต้องอาศัยวัตถุมงคล ที่กำเนิดจากสายวิชาปัทมสิทธิ หรือวิชาสายยาแดงติดตัวคู่กายไว้ ก็จะเสมือนเป็นองค์ท่านติดตามคุ้มครอง ดูแลไปตลอด หรือนำเอามากำภาวนาก็อาจสามารถสื่อถึงครูบาอาจารย์ แห่งสายปัทมสิทธิได้อย่างน่าอัศจรรย์ รายนามพ่อครูทั้ง10ของเมืองมอญนั้นมีดังนี้คือ 1. พ่อครูพู่พู่อ่อง 2. พ่อครูโพมินคอง 3. พ่อครูบูดออี 4. พ่อครูบูดอบิว หรือสยปิว 5. พ่อครูบูดอป่วย 6. พ่อครูอุเมียขิน 7. พ่อครูสัจจยามิน 8. พระมหาโอสถวิชา 9. เสวิชา 10. ต่อวิชา ทั้ง10ท่านนับเป็นยอดบรมครูแห่งการสักสายยาแดง รวมไปถึงวิชาการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อสำเร็จความเป็นอมตะ ธรรมของพ่อครูทั้ง10นั้น ล้ำลึกพิสดาร สมบูรณ์ด้วยธรรมและอิทธิฤทธิ์ พลังเหนือโลก ที่สามัญชนคนธรรมดายากจะเข้าถึง ตามคติความเชื่อนั้น แม้ผู้ใดมีบารมีของพ่อครูท่านใด เพียงท่านเดียวสถิตอยู่กับตัว ด้วยลายสักยันต์ยาแดงก็ดี หรือด้วยคาถาที่ท่องจำไว้ในใจก็ดี หรือเพียงระลึกถึงท่านด้วยใจเคารพศรัทธา อันมั่นคงก็ดี คนผู้นั้น ไม่มีโดนทำร้าย ด้วยคุณไสยคุณคน หรือแม้แต่พิษร้าย สัตว์ร้ายต่างๆก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ ในบรรดาครูทั้ง10นั้น เป็นที่เชื่อกันว่า มีอย่างน้อย2ท่านที่มีชีวิตเป็นอมตะ คือพ่อครูพู่พู่อ่อง และพ่อครูโพมินคอง